ตำนานที่หลับใหล ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ค่าตอบแทน ใช่แล้วค่าตอบแทน ถ้าไม่มีข้าก็คงช่วยอะไรเจ้าไม่ได้หรอก ข้าไม่มีของตอบแทนท่าน จริงสิ ไข่มุกน้ำแข็งที่ปกป้องร่างกายข้า ท่านสามารถเอาไปได้ มันก็แค่ก้อนน้ำแข็งไม่มีค่าสำหรับข้า มันทำมาจากหยกชั้นดีเลยนะ แล้วไงบ้านของข้ามีหยกชั้นดีเยอะแยะ ไข่มุกยกน้ำแข็งของข้าต้านน้ำต้านไฟเลยนะ ของข้าก็ต้านได้ สร้อยข้อมือของข้า ไม่เอา ถ้าท่านไม่รังเกียจแล้วก็ ค่าตอบแทนคือร่างกายของข้า ข้าจะรอท่านทำสำเร็จนะ เจ้ารักษาตัวเจ้าให้ดี ข้าจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน หืม นี่ข้าหลับเหรอ หาคน ลูกสาว ข้าจะเจอไหมเนี่ย อร่อยจัง ไม่ต้องรีบกิน มันยังมีอีกมากมาย งับงับ พี่ไปอาจารย์จะมาเมื่อไหร่ ไม่นานหรอก เดี๋ยวอาจารย์ก็มา เจ้าเห็นไหมว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก ไม่เหมาะสำหรับการเรียนเลย งั้นเหรอ เวลาที่พี่ไปใส่ชุดผู้หญิง นิสัยเปลี่ยนไปมากจริงๆ แย่จัง ขนมหมดละ ฮึฮึฮึเต่าเอ้อ เจ้ากินขนมหมด ฮะ ขนมนี่ข้าเตรียมไว้ให้อาจารย์ ฮะฮะฮะ เตรียมไว้ให้อาจารย์ ฮือฮือฮือพี่ไปทำไมไม่บอกเต่าเอ้อก่อน ไม่เป็นไร อาจารย์รักเจ้ามาก ขนมแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก 60 ปีที่แล้ว เมื่อ 60 ปีก่อน ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ ข้าบังเอิญกินขนมไหว้พระจันทร์ของอาจารย์ ข้าเกือบถูกโยนไปดาวอังคาร ถูกโยนไปดาวอังคาร อาจารย์เข้มงวดมาก เมื่อ 30 ปีก่อน ในวันที่ 18 ของวันเพ็ญเดือน 12 ข้าได้ขโมยซุปปลาของอาจารย์ อาจารย์ลงโทษข้าโดยโยนข้าลงไปในธารน้ำแข็ง โยนลงธารน้ำแข็ง อาจารย์ไม่เคยทุบตีข้าด้วยเรื่องการกินเลย ฮ่าฮ่า ข้าตายแน่ ข้ายังจำไปหลานตอนเด็กๆได้ ตอนเด็กเจ้าตัดเสื้อสวยมากๆ ขนาดอาจารย์ยังชม หือ อะไร เจ้าต้องการสื่ออะไร แต่ก่อนอาจารย์ตัดเสื้อผ้าให้พวกเราใส่ และยังดูแลพวกเราเป็นอย่างดี เสื้อผ้าที่อาจารย์ตัดให้ ข้าไม่ใส่มันหรอก ข้าตัดเองยังจะสวยกว่าเยอะ โอ้ อย่างงั้นหรอ อาจารย์มาตอนไหน ข้ามาตั้งนานแล้ว และข้าได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดไว้หมด อาจารย์ ข้าเพิ่งนึกได้ว่าข้าลืมเก็บเสื้อผ้า เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เต่าเอ้อ ท่านอาจารย์ เต๋า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร ข้ารู้ว่าเจ้าหิว ข้าไม่ขี้เหนียวขนาดนั้นหรอก ไม่ขี้เหนียว แต่เตาเอ้อกินขนมของอาจารย์ อาจารย์โปรดลงโทษเตาเอ้อด้วย สามคนนั่นพูดอะไรกับเตาเอ้อ อาจารย์ดูเป็นคนเข้มงวดขนาดนั้นเลยหรอ อาจารย์เข้มงวดมาก อาจารย์ เอาเลย ลงโทษข้า อย่าตีข้าแรงนะ โอ้ my god ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเสียงเพลงมันดังเกินไปก็สามารถบอกได้นะครับ ดีผมเปลี่ยนเป็นเพลงใหม่อะเพลงเก่ามัน เดี๋ยวจะแก้ใส่เพลงเก่าให้จะรีบแก้ ทุกคนคิดชอบเพลงไหนอะเพลงแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ